สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาเจอกันในช่องของ ก้องโกศัยนะฮะ มาเจอกัน ที่หนองน้ำวันนี้นะฮะ นะ พอดีมาตัดหญ้านะครับ ก็มาอัปเดต ในเรื่องของ นาข้าวนะฮะให้กับคุณผู้ชมได้ ชมกันนะฮะตอนนี้ก็ไถเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้ไปดู นะก็ รถไถนะฮะมาไถเมื่อวานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเตรียมที่จะ หว่านกล้ากันแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ให้มาดู ปลานะปลาสร้อยเล็กๆนะครับ นี่ที่อยู่ในน้ำ ใสๆนะฮะ นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ตัวเล็กนะฮะตัวเล็กหน่อย แต่ก็พอที่จะมี แต่ก็พอที่จะเห็นได้นะฮะ มันมาหากินในน้ำ ใสๆนะครับสำหรับ ปลาซิวนี่คุณผู้ชมเห็นไหมนี่ นะ มันก็มีไม่ค่อยเยอะเพราะว่า รอบแรกคนก็เอาไปเยอะแล้วเหมือนกันนี่ มีอยู่ตัวสองตัวก็ ให้คุณผู้ชมได้ชม นะธรรมชาติกันก็ยังมีให้เห็นอยู่ นะฮะสำหรับ ธรรมชาติ ในนาผมนี่แหละนะฮะมีทั้ง ปลามีทั้ง ปูนะครับ ก็ยังมีให้ได้หากินกันอยู่นะฮะอ่ะ เรามา อัปเดตนะฮะ แปลง ที่จะ หว่านกล้านะฮะเพราะตอนนี้ก็ไถไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ นาที่จะปลูกข้าวก็ ไถไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไถไว้เพื่อที่จะ ฆ่าหญ้านะครับเพราะว่า หญ้าเยอะเกินนะก็ ต้องไถกลบ หญ้าไว้หน่อย เพื่อที่จะให้หญ้าตายนะฮะ นี่ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ มาบ่ายเลยตอนนี้ <laughs> แดดดีจริงๆนะฮะนี่ ไว้สำหรับหว่านกล้านะฮะก็ ไถเป็นที่เรียบร้อย นะฮะนี่สำหรับหว่านกล้า สาม บ้านผมเรียกสามม่องก็คือ3 อัน นะฮะไว้หว่านกล้า ก็ตัดหญ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ ข้างทางนะฮะ ตัดหญ้าเรียบ แต่สำหรับนาผมก็ ไถเป็นที่เรียบร้อย นะฮะนี่ น้ำเต็มนะครับเพราะว่า ฝนตก เมื่อคืน น้ำเยอะ นี่ ก็ ไถเพื่อที่จะตากดินนะฮะเพื่อที่จะให้ หญ้าตายด้วย นะ นี่ ก็ไถเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนาผมใช้รถไถใหญ่ นะไถเมื่อวานนะครับก็ เสร็จเรียบร้อย นะสำหรับนา ของเรา เพื่อที่จะ เตรียมดินไว้ ปลูกข้าวนะครับนี่ ก็ ไถเป็นที่เรียบร้อย เพื่อที่จะ ตากดินนะครับแล้วก็ เพื่อที่จะกำจัดหญ้าด้วยอีกทางหนึ่งเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับเราจะ ตากดินไว้เพื่อที่จะให้หญ้าตายนะฮะนี่ไถไว้ก่อน ก็จะ หว่านกล้าประมาณวันที่20กว่าๆนะฮะ แต่ตอนนี้เราก็ไถไว้เป็นที่เรียบร้อยเสร็จเมื่อวานนะฮะไถเสร็จเมื่อวาน นี่ ก็มาอัปเดตสำหรับการทำนาสำหรับปีนี้นะฮะ ก็ ปีนี้ก็จะปลูกเหมือนเดิมนะปลูกข้าวเหมือนเดิม ก็คือหว่านกล้าเสร็จนะครับหว่านกล้าเสร็จก็จะ ถอนกล้าก็เอามาปลูกในนานี่แหละนะฮะก็เรียกว่าการดำนานั่นเองเนาะคุณผู้ชมนี่ สำหรับนาผมก็ไถเป็นที่เรียบร้อย เพื่อที่จะ เตรียมดินไว้ ปลูกข้าวกันนั่นเองนะครับก็มา อัปเดตในเรื่องของการ ทำนานะครับทำนาปลูกข้าวสำหรับ ปีนี้ นะครับ เราก็จะ เริ่มกันตั้งแต่ เตรียมดินเลยนะเตรียมดิน หว่านกล้าจนถึงดำนานะครับก็จะ นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับให้กับหนุ่มก้องโกศัยก็จะ ได้ ผลิตคลิปดีๆที่นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับอย่าลืม รักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะฮะเป็นห่วงเป็นใย ทุกท่านกันเลยนะครับจากใจหนุ่มก้องโกศัยนะครับวันนี้ ลากันไปก่อนคลิปหน้าเราจะมีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมกันก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันละกันนะครับสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ